ผมผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ก็ยิงเวอร์เกินเจ็ดศูนย์เลยอ่ะ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพี่ไก่น้อยเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะฮะ แล้วพี่ไก่น้อยก็มาเล่นในโซนปกตินี่แหละคนดู ก็ยิงไปยิงมายิงไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเจอห้องหนึ่ง เออ พี่เล่นอยู่ดีๆ แล้วมันก็มาซ้ำศพพี่อ่ะ เออ มันบอกว่าพี่ตึงเกินไป เดี๋ยวเป็นยังไงพี่ จะอัดคลิปมาให้ดูนะครับคนดู รอดูได้เลย เออ เอา เอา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  แล้วมันศพเราซ้ำศพแล้วมันแอคแล้วมันแอคเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ต้องไปเอาคืนต้องไปเอาคืน วะ นี่ไงนี่ไงโดนโดน แล้วพี่แอดเพื่อนเลยมา ไม่รับนะคุณดู นี่ไง แล้วเหมือนมันจะรับด้วยไง
Chegou a hora, solta o som.
อยู่สองสี่ด้วย เฮ้ยน้องเองจะซ้ำศพพี่เพื่ออะไรวะข้องใจอะไรหรือเปล่า
ก็แบบว่าผมผมเห็นพี่ยิงเวอร์เกินไปอะครับ
โอ้ย
เลยอยากลองครับ
ยังไงแล้วคือสรุปจะเอายังไงอยากหนึ่งหนึ่ง
ก็แบบ ใช่ครับ
มาได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้มา <coughs> ไป จัดเลยดีกว่าคุณดูเสียใคร เสียพี่ก็ กดใจมาแล้วกันกดใจบวกหนึ่งมา ส่วนไอเด็กกระโปรงที่ไหนไม่รู้อยู่ดีมาซ้ำศพพี่ได้มา มาเลยดีกว่าวะ มันบอกว่าอ่าเห็นพี่เล่นโหดเกิน เออ แล้วก็มาซ้ำศพพี่มันหมายความว่าไงวะคนดู ขออนุญาตซื้อบัฟนี้เลยแล้วกันนะครับผม มา ขออนุญาตให้เจ็ดศูนย์นะครับ มาดิ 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 มาดิแดงมาดิ ก็มาดิครับน้องเฮ้อ เองรู้ป่าวว่าเองกำลังเล่นกับใครอยู่หืม อาจจะไม่รู้แหละพี่พี่เพิ่งกลับมาเออ <laughs> ซื้อเสียงแล้วหายไปนานแล้วเราเพิ่งกลับมาเขาอาจจะไม่รู้แหละมาเลยดีกว่าวะ อืม ขออนุญาตให้เจ็ดศูนย์เลยละกันคุณดู อืม เห็นพี่เล่นโหดเกินไงเลยซ้ำศพพี่ไง ได้ โอ้ยลืมซ้ำว่ะเดี๋ยวต้องซ้ำกลับว่ะต้องซ้ำกลับ มาดิ มาดิ มาดิอุ้ย มาดิ มาดิ มาดิมาดิทำไมอ่ะแอคหรอแอคหรอเราอ่ะแอคหรอแอคหรอ มาดิ เฮ้อ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นกับใครอยู่เถอะ แล้วให้ไปสองศูนย์แล้วขออนุญาตปิดเกมเร็วนะครับคุณดู ขออนุญาตปิดเกมเร็วนะ เป้ง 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 กะว่าจะกลับมาแบบซ้อมฟรีสไตล์ชิวๆก็โดนซ้ำศพสาระโอ้โหเอ้ย ก็ถือว่าแบบมา warm ไม้ warm มือเลยแล้วกันมาดิ มาดิ อุ้ย มาดิ ฮึม ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ฮึม แล้วสามศูนย์ละขออนุญาตเกมเร็วนะครับคุณดูบอกเลยแค่นี้แหละ อ่า ส่วนกิจกรรมหนึ่งหนึ่งนะครับคุณดูกิจกรรมหนึ่งหนึ่งก็คือใครชนะพี่ได้แจกของรางวัลเดี๋ยวพี่ต้องโอ้โหคือแบบผลตอบรับมาแบบ คนทักมาเป็นร้อยอ่ะตอนนี้คือพี่จะทำคลิปไม่ทันแล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องแบบหาคนที่แบบกะว่าจะแบบทำเป็นคอนเทนต์ได้นะคนดูนะโอ้โหตอนแรกเราก็แบบลองโพสต์ดูคนเม้นมาเป็นร้อยเลยอ่ะเออ เดียวพอ อุ้ย อุ้ย อะไร แดง มาดิ โอ้ย มาดิ แล้วออกมาอย่างนี้ แล้วออกมาอย่างนี้ แล้วออกมาอะไรอย่างนี้ แล้วออกมาอย่างนี้ ว่าระยะจูบไปเลยดีกว่าน้องเฮ้อ ฮึม โอเคครับคุณดูสี่ศูนย์ไปละ ส่วนมากไอ้พวกซ้ำทำไมมันซ่อมซ้ำศพกันวะคนดูมันก็ไม่ได้ตึงมากนะเออ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบมีแบบฝีมืออยู่นิดนึงแหละแต่มันซ้ำผิดคนไง เออประเด็นคือมันซ้ำผิดคนไง เองซ้ำผิดคนแล้วน้องเองจะซ้ำใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไก่น้อยอะครับเออ ใช่ปะเองจะไปซ้ำกับใครก็ได้ แต่อย่ามาซ้ำพี่เข้าใจไหมขอร้อง <laughs> เม็ดเดียวเลยนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งไอวอบอกเลยไม่ได้ตั้งไอวอ เม็ดเดียวพอ <laughs> มันบอกว่าให้ยิงมาจากไหนวะตะกี้อ่ะ
คิวคูลดาวน์อยู่
ละห้าศูนย์ไปละ โคตรชิวอ่ะนิ่มเกิน นิ่มๆแบบนี้พี่ชอบว่ะ <coughs> มาดิ มาดิแล้วพี่เปิดโอ้โหคือวะ พี่จะไม่ให้มันได้หนึ่งคุณดู พี่จะไม่ให้มันได้หนึ่งบอกเลยพี่จะไม่ให้ได้หนึ่งแค่นั้นแหละ น้องเองจะไปซ้ำศพใครก็ไปเข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่าเองจะไปซ้ำใครก็ไปที่ไม่ใช่ไก่น้อยครับเออ เองเล่นผิดรุ่นแล้ว เองเล่นผิดรุ่นแล้วเองเล่นผิดรุ่นแล้ว มาขออนุญาตปิดสกอร์เลยแล้วกันนะคนดู ขออนุญาตปิดสกอร์เลยดีกว่าวะ ขออนุญาตปิดสกอร์เลยดีกว่า โอ้ย มาดิ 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 ฮึม ฮึม ฮึมฮึมฮึมแค่นี้เหรอวะ มันแค่นี้เหรอวะคนดูฮะ ฮัลโหลน้องเอ็งรู้ไหมว่าเอ็งซ้ำศพใคร
ผมผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ก็ยิงเวอร์เกินเจ็ดศูนย์เลยอ่ะ
ฮึม รู้ไว้ซะด้วยนะครับพี่ไก่น้อยถ้าเห็นชื่อไก่น้อยนี่คือเอ็งอย่าไปหาซ้ำใครอีกนะครับ
ขอโทษครับพี่
โอเคครับเจอกันครับ
ได้ครับ